จัดจานเตรียมพร้อมที่จะ กินเลยนะคะ ผักก็ไม่มีอะไรมากค่ะ มี ผักกาด ง่ายๆค่ะ อยู่ ตามวิถีชีวิตที่หาอะไรได้ก็ทำกินนะคะ ทุกท่านเนาะ อยู่นี่เลือกอะไรไม่ได้มากนะคะ มีเงินก็หาซื้อไม่ได้ค่ะ ถ้าของไม่มีเนาะ <laughs> โอเคจ้ะ เดี๋ยวไปหากินกันก่อนค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับครัวพากิน
สวัสดีจ้า ยำแซลมอน ทุกท่านค่ะ ยำแซลมอนนะคะ อร่อย โอ้โหแล้วแมว แมวอยากกินยำแซลมอนด้วยทุกท่าน โอ้โห น้ำมาเยอะมากเลยดู น้ำปลาร้าคุณพระ ราดเลยจ้ะ ราดราด โอ้โห เผ็ดได้ใจ กลิ่นมะนาวเนี่ย สุดยอดเลยค่ะ มีเปลือกมะนาวด้วยนะคะ ยำเปลือกมะนาวค่ะ
อืม
แซ่บหลายพี่น้อง มาค่ะ ใครไม่มีเมนูนะจ๊ะ ไปจัดแซลมอนมานะจ๊ะ จัดปลาแซลมอนมา ยำแบบ วิถีบ้านๆเลยค่ะ โอ้ยเป็นตะกิน น้ำเยิ้มนะจ๊ะ ไก่ กินเป็นตัวๆค่ะ ไม่ผ่าค่ะ ใช้ฉีกเอานะจ๊ะ
ใช้มือฉีกเอาเลยจ้า
ฉีก ฉีกถึงจะสะใจ มาค่ะ วันนี้ก็ กินไปคุยไปนะจ๊ะทุกท่านจ้ะ เมียฝรั่งต่างแดน ใช้ชีวิตไม่หรูหราหรอกค่ะ ใช้ชีวิตแบบ ธรรมดาธรรมดาด้วยจ้ะจักเสียรู้จักเสียล้าไปใส่ดอก
ปีบ้า
ตอนนี้ก็เจ๊ก็พักร้อนนะคะทุกท่าน ก็ มีหลานมาเยี่ยมที่บ้านเนาะก็ เลยจัดเมนู ยำแซลมอนค่ะเพราะว่า ยำแซลมอนเนี่ยต้องกินนะหลายคนถึงจะอร่อย กินคนเดียวก็ทำนิดเดียวเนาะ ใครไม่กินปลาดิบนะคะก็เลื่อนเลื่อนเลื่อนไปค่ะ น้องสาวเจ้เขาไม่กินนะคะ ปลาดิบ เจ้กินน้องสาวกินค่ะกินหมดทุกคนยกเว้นน้องสาว ทำไมเขาถึงไม่กิน <laughs> ไม่เข้าใจ <laughs> เขาบอกว่ากินแล้วมันติดคอ กินแล้วมันติดคอ <laughs> มินท่าน้องสาวเจ้าของพี่น้อง ป่านนี้ยังมาไม่ถึงเลยหลานสาวอีกคนหนึ่งยังมาไม่ถึง บอกให้จัดกระเป๋าตั้งแต่เมื่อเช้าป่านนี้ยังไม่ถึงเลยเย็นแล้ว รอไม่ไหวค่ะรอไม่ไหวกินก่อนค่ะ นี่ค่ะ หอมซอย หอมซอยค่ะ กินเลย ดูค่ะ กินเลยค่ะ ใส่น้ำปลาร้าด้วยนะคะ สุดเลยค่ะสุด โอ้ สวัสดีค่ะ เมนูเซาะกราวเมียฝรั่งเซาะกราวพี่น้อง ยำแซลมอน ไม่มีอะไรมากวันนี้ชวนชิมปลายำปลาแซลมอนด้วยจ้ะพี่น้อง ภาพตอนยำอ่ะ ตอนเทยำ ไฟมันไม่สว่างเนาะพี่น้องเนาะ มะนาว มะนาว
อืม
โอ้ กิน วันหยุดสุขสันต์ ก็มากินเลย ผัก ใส่เข้าไป น้องกินผักด้วย กินกับหลานสาวเจ้ผู้หนึ่ง อีกคนหนึ่งยังมาไม่ถึง กินรอก่อน กินรอ กินไปกินมา หมด ทำเองก็อร่อยเป็นทุกท่าน เดี๋ยววันหลังจะมายำตรงนี้ดีกว่า ตรงนี้แสงดี มายำตรงนี้ดี ให้เห็นแบบชัดๆเลย มะเขือเทศ มะนาว อุ้ย เปรี้ยวลาย แซ่บ ใส่เบิ้งล่ะ ไก่ กินตามอัธยาศัยพี่น้อง กินตามมีตามเกิดจ้ะ ทางนู้นส่ายหัวทำไม
มันจะเข้าห้อง แมวจะเข้าห้อง
ส่ายหัวทำไม
สุดมากน้ำตาเกือบไหล เหมือนรู้อ่ะ
กินข้าวน้ำ นี่ แครอทซอย ผักชี เอา มะนาว มะนาวเนี่ยล้างเปลือกให้สะอาดด้วยจ้ะ โอ้ย สุดเลยจ้ะ คาวไหม คาวไหม
ไม่เลย
ไม่คาว ไม่คาวนะจ๊ะ เผ็ดได้ใจเด้อพี่น้องเผ็ด ยำเองกินเองพี่น้องค่ะ แซลมอนเนี่ยหวานหวานหวานดีค่ะ เนาะ
รสชาติแบบได้มาก
ยำไม่ต้องใส่น้ำตาลก็ได้นะ มะนาวไม่ต้องใส่หลาย ใส่หลายเนื้อมันสิเปื่อย เนื้อปลาเนี่ย นี่ใส่เป็นชิ้นนี่ ดูดเอา
ว้ายปี๊บ
เป็นไรคะ หนูลงมา
อันนี้นะ
แมวอยากกินน้ำพี่น้อง แมวอยากกินน้ำมันกินบ่ได้ลูกมันเผ็ด มันเผ็ดเด้ <laughs> เผ็ด
เดี๋ยวสิให้
ดัดซอง ดัดซองมา อันนี้เราซื้อมาครึ่งกิโลไหม
ใช่
ถึงไหมครึ่งกิโล
ประมาณครึ่งกิโล
ตกเท่าไหร่ คือเจ๊ไม่ได้จ่ายเงินเองไหม หลานสาวเป็นคนจ่าย ก็เลยบ่ฮู้ว่าราคาเท่าใด <laughs> ลืมกระเป๋าตังค์พี่น้องค่ะหลานจ่ายให้ว่าสั่น ลืมเงิน ลืมจริงไหมอ่ะ เอาใส่กระเป๋าเราหาบ่พอไปเจ้าของ ค่อยเงินหลายค่อยเท่าแล้วพี่น้องค่ะ อู้ดิ แน่นๆเลยจ้ะ
มันแซ่บ
ใส่พริกแห้งด้วยค่ะทุกท่าน สีสัน อร่อย หนูมาอยู่นี่หนูไปเรียนด้วยทำงานด้วยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เรียนแล้วก็ ได้ยินข่าวครูจะไล่ออกไม่ใช่เหรอ ไปทำงานเยอะไงทุกท่าน แล้วไม่ได้ไปโรงเรียน เขาก็จะให้พิจารณาตัวเองออก ให้คนอื่นเขาไปทำไปเรียน นะ ทำงานแล้วก็ติดใจไงคะ ได้เงินเยอะไงอยากได้อีกอยากได้อีก จะทิ้งการเรียนตอนนี้มันทิ้งการเรียนไม่ได้ค่ะทุกท่านต้องเรียนให้จบนะใช่ไหม
ใช่ พอได้งานเยอะได้งานเยอะเราแบบไม่ ความพอมันก็ไม่มีอย่างเงี้ย มันก็อยากได้
อยากได้เพิ่มใช่ไหม
ใช่
แต่ว่าเจ๊บอกว่านะไม่ให้ อย่าเพิ่งทำงาน ก็ช่วยกัน support กันอย่างนี้แหละค่ะทุกท่านใครพาหลานพา พี่น้องมา เราก็ support เขาจนเขา แข็งแรงอะค่ะเนาะ จนกว่าจะเขาจะ สร้างตัวก็รีบๆสร้างเนาะ <laughs> เราก็อยากให้เขาสร้างเนื้อสร้างตัวได้เร็วๆเนาะ คนเรามันก็มีภาระแตกต่างกันนั่นแหละเนาะ ก็ จะได้ไป ดูแลทางอื่นไป ใช้ช้อนแล้วมันไม่ไหวแล้วทุกท่าน ใช้มือจกนะ กินสองคนนะพี่น้อง ผักน้อยไปหน่อย เจ๊กับหลานสาวกินผักหลาย ผักไม่ได้ทำนี่ค่ะ ยังไม่ได้กินไก่เลย ไก่ มากินหนังไก่เพิ่น กินหนังไก่ ฉีกเลยค่ะ ไก่นี่กินเป็นตัวตัว กินเบิดบอบ่เบิดดอกค่ะทุกท่านกินได้หลายมือค่ะเจนะใส่ ซอสนี่น้ำ
มันละมุนลิ้นมากอะ มันปังไม่ไหวอะ
ท้อไหมล่ะเหนียงมาอยู่นี่ ท้อไหม
ท้อท้อท้อมาก เพราะว่าแบบ อากาศมันแบบมันไม่ค่อย มันไม่ค่อยปลอดโปร่งอะ แล้วก็เลยแบบทำให้ท้อบ้าง บางวันนั้นอะมันมีวันหนึ่งแบบหนูลุกแต่เช้ามากตี 4หนูก็ลุกไปทำงาน แล้วหิมะมันตกอะ แล้วด้วยความอายด้วยแล้วมันก็เลยทำให้หนูท้อด้วยเพราะว่าหนูลื่นหิมะจ้า คนก็เยอะมากแล้วแบบ โอ้ปังไม่ไหวก็คิดว่าฉันมาทำอะไรที่นี่
มันลื่นเรื่องหิมะมันไม่ก็ไม่ใช่เรื่องที่น่าอายทุกท่านเพราะว่ามัน
ไม่ใช่แล้วแบบคนเขาก็แบบยืนมองแล้วแบบ
ยืนมองแต่ว่าเขาจะไม่ช่วยเรา
ใช่เพราะว่าเขาจะให้เราลุกขึ้นมาเอง
ไม่หรอกเขากลัวเรา แขนขาหักถ้าเกิดว่าเขาไปช่วย
อืม
เขาก็ต้องรับผิดชอบเราจนถึงที่สุดนะคะทุกท่าน
อืม นั่นแหละ
เขาจะระวังตรงนั้นเยอะ
คือแบบ
อืม
แต่ว่ามันก็เหนื่อยแหละมันก็เหนื่อยหลายๆอย่าง มันมันเป็นเพราะว่าแบบ ทำทำงานแล้วไปเรียนด้วยแล้วพอเรียนปุ๊บคะแนนก็สอบไม่ผ่านแล้วมันก็เลยทำให้ท้อได้แหละ
ก็ทำงานเยอะทำงานเยอะหนังสือไม่อ่านสอบตกเดี๋ยวพี่น้อง
อืม
นาบอกว่ายังไง ดีใจมากเลยที่หลานสาวสอบตกทุกท่าน
อืม
เพราะว่าเขาจะได้ไปเรียนเพิ่มเติมแล้วก็ จะได้รู้เยอะมากกว่านี้ค่ะทุกท่านเนาะเป็นคนที่สอนหลานแปลก อะไรที่เขาทำไม่สำเร็จเราก็ ทำไม่ได้ซ้ำเขาค่ะเราแค่ดีใจที่แบบ บางทีเขามาเรียนแป๊บเดียวมันเป็นไปไม่ได้ที่จะผ่านเร็วไงคะ อืม จริงๆในใจคิดว่าเขาอยากให้เขาสอบผ่านไหมก็ไม่นะคะ อยากให้เขาไปเรียนซ้ำอยู่ตรงนั้นก่อน เพราะว่าการที่เรามาเรียนแค่ไม่กี่เดือน2-3 เดือนอย่างเงี้ย สอบผ่านแล้ววิชามันไม่แน่นนะคะทุกท่านเนาะก็เลยได้บอกเขาว่าเออก็ดีใจเนาะที่เขาสอบไม่ผ่านเขาจะได้ เรียนซ้ำชั้นอีกรอบหนึ่งนะคะ ก็ มันก็ต้อง ให้พลังแล้วก็พยายามหาอะไรให้ เติมพลังให้ตัวเอง เดี๋ยวมีวิธีอะไรจะมา เติมพลังให้ตัวเองมั้ง แนะนำเพื่อนๆพี่ๆเนาะอันนี้น้องก็ อายุเท่าไหร่20กว่านะคะ
เติมพลังให้ตัวเอง เที่ยว
เที่ยว อย่าไปฟังนะคะทุกท่าน ถ้าเจ๊คิดว่าก็คิดถึงครอบครัวที่เราอยู่นะ มันก็จะมีพลังเพิ่มขึ้นมาเนาะอะไรเงี้ย
ครอบครัวคิดคิดอันดับแรก
เที่ยวอันดับสองเหรอ
เที่ยวก็อันดับแรกเหมือนกัน
<laughs> สูสีกันไป อันนี้ก็ไปคิดกันเอาแหละค่ะทุกท่านเนาะ
อืม อืม
คนเรามันมี ภาระแตกต่างกันเนาะ บางคนก็ มากับฐานะทางบ้านอะดีอยู่แล้วนะคะอันนั้นก็เป็นอะไรที่ ที่ดีอะไม่ต้องมาสู้เพื่อคนข้างหลังอะไรเงี้ยค่ะแต่ว่าอย่างเรานี่ก็ สู้เพื่อคนข้างหลังเนาะ จนกว่าเขาจะ ดิ้นรนได้ตัวเองอะค่ะแต่ว่า ก็น่าจะยากอยู่นะคะ ก็ยังต้องช่วยกันช่วยเหลือกันอยู่แบบนี้แหละค่ะเนาะ ก็ไม่มีอะไรวันนี้ก็มากินกินนั่งคุยคุยเมาท์มอยไปนะคะทุกท่านเนาะ จะหมดแล้วค่ะทุกท่านตำน้อยไปหน่อย ไม่ใช่ตำน้อยค่ะ
กินเยอะ
กินเยอะ ตำนี่เยอะมากเลย ตำเยอะอยู่แต่ว่าเราก็กินเยอะอยู่เนาะ ไม่ใช่น้อยเลย
ไม่ใช่กินเยอะอยู่เราก็กินหมด
กิน <laughs> กินหมด กินหมดเลยค่ะทุกท่านโอ้เขินได้นี่ ป่ะ อิ่มแล้ว บ่มีหยังบ่มีหยังหรอกค่ะ มาพูดคุยกัน เมาหมอยทักทาย แนะนำหลานสาวนะคะ โอเคเนาะ สำหรับคลิปนี้เดี๋ยวเราก็จากกันไปก่อนนะคะเจอกันคลิปต่อไปค่ะสวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะ บ๊ายบายฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะคะ